สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบกันในช่วงเย็นๆนะครับ อีกสักคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ สืบเนื่องจาก หลายวันมานี้นะหลายวันมานี้ว่างๆก็ หยิบกล้องมาส่องพระนะครับหยิบกล้องมาส่องพระ ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ส่องนะครับเพื่อนๆส่องทุกวันทุกวัน เอามาส่องเอามาดูทุกวันครับผม ด้วยพระองค์นี้นะครับ เขาติดมานะครับเพื่อนๆเขาติดมา เขาติดมาแล้วก็เราก็เกิดตั้งคำถามไว้ในใจอยู่นานแล้ว เดี๋ยวมาดูพิมพ์กันเนาะเพื่อนนะครับผมดูสภาพ ทั่วๆไปก่อน นะพระองค์นี้นะครับ เป็นพระ ขุนแผนผงพลายกุมาร แสงเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเอาขึ้นสักหน่อยสิ เพื่อนๆดูไปก่อนเนาะ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ หลังก็มียันห้าทั่วไปนี่แหละเป็นพิมพ์ ที่เราคุ้นหูคุ้นตาอยู่ดี นี่ด้านข้างครับ ดูความมิติของท่านนะครับความสูง นูนของท่านนะครับผม ดูด้านข้างดูด้านข้าง อ่ะ คราวนี้ มาดูใกล้ๆสักหน่อยดูสภาพนะครับเขาเกิด มีสภาพนี้อย่างไรไม่แน่ใจเลยนะครับว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมานะครับ พ่อพลายไปอยู่ที่ไหนมานะครับ พยายาม บันทึกไว้อยู่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูไปก่อนเนาะเพื่อนเนาะ ดูผงพายนะครับขาวๆงามมากนะครับงามนะครับ พระเขามีสภาพอย่างนี้แต่ผมกลับสวยนะครับ ได้อีกไหมเนี่ยได้อีกสักหน่อยไหม เดี๋ยวปรับแสงออกสักหน่อยเออนี่เอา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 ประมาณนี้นะเอาได้สักหน่อยดูนะครับ พระเป็นสภาพแบบนี้แต่ผมกลับมองว่ามันสวย งดงามอันนี้น่าจะเป็น เป็นไข่ของ ตัวมดตัวแมลงอะไรสักอย่างแล้วนี่เนาะผมว่านะหรือคงไม่ใช่พระธาตุหรอมั้ง อ่าเพื่อนๆดูไปด้วยนะครับ ก็เก็บไว้ตั้งคำถามไว้แล้วก็ ส่องดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามพยายามว่า เอ๊ะมันจะเป็นยุคไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะเขาไม่เด่นไม่ชัดอะไรเลยนะครับ แต่เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นพลอยนะครับนี่นะผมส่องแล้วนะครับเป็นพลอยครับดำๆนี่ ดำๆหรือออกเป็นสีอื่นๆเนี่ยเป็นพลอยอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่มันหลุดไปหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะเขาฝังอยู่ลึกอยู่นะครับนี่ใช่ใช่หมดเลยนะครับนี่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ไปอยู่ในที่ชื้นแฉะ ไปอยู่ที่ไหนนะครับดูใบหูนะครับหายไปเลยนะครับดูใบหูท่านนะครับหายไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ หรือเป็นสภาพพระที่มีมวลสารอะไรยังไงนะครับ พลายเยอะเกินไปหรือเปล่าพลายมากๆหรือเปล่าหรือ ตัวที่มาประสานมันเป็นอะไรนะครับแต่ส่วนที่เขาแข็งแรงเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ใครที่มีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็พอที่จะ แชร์ความรู้กันได้ก็ยินดีนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะเป็นอะไรติดอยู่มันไม่ใช่ ความหมายคือไม่ได้ ทำให้มันมีสภาพแบบนี้นะไม่ได้เจตนา เขาเป็นขึ้นมาเอง นี่เนื้อเดิมเขานะขาวๆเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณเนื้อผงไพร ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผม เอามาดูข้างหลังทีนี้นี่ยันนะครับ ยัน อุณาโลมไปตามตำราเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับแต่เป็นตัวอักขระ อักขระที่ไม่ใช่ขุนแผนสิบห้าวาระสุดท้ายที่ที่เราเห็นอยู่ที่มาเป็นพิมพ์บล็อกทองเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ ยันพวกนี้ นะครับครบทั้งหมดแหละ อ่า ดูออ่างนะครับอิสริโกหายนะครับหาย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  หายหลุดไปเลยนะครับ ก็เห็นร่องรอยสภาพ ข้างในอันนี้อยู่ นี่นะครับ แปลกดีนะครับแปลกดี เพื่อนๆก็ดูไปวันนี้ วันนี้วันนี้เอามา พูดคุยดูดูดูรอยยุบรอยย่นเขาเป็นธรรมชาติมากๆนะครับนี่ครับ ผมเก็บไว้แล้วก็พยายามดูว่าเขาเป็นบล็อกไหน บล็อกนี้ก็ผ่านเป็นมาตรฐานมันแสดงว่ามีมาตั้งนานแล้วนะครับที่ว่า เส้นนี้มันข้ามข้ามยัน ลงขึ้นมานะครับแล้วก็มุดลงข้างล่างเนี่ย มันเป็นมาตั้งนานแล้ว มันเป็นเอกลักษณ์เนาะ นี่ครับเพื่อนๆดูอักขระเลขยันนะ ตัวยันนะครับ ลองส่องดูซิมันเห็นอะไรบ้างไหม นี่ครับเนื้อเพื่อนๆครับผมดูเนื้อท่าน โอ้โหนี่นะครับพายเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ฟูฟูจับแรงไม่ได้อะไรแบบนี้นะที่เขาหลุดออกมา ตัวที่เคลือบออกมาก็จะเป็นอะไรอ่ะผ่านกาลเวลาเนาะ เห็นไหมครับที่มือผมนะครับไม่ให้มันติดเริ่มติดแล้วนะครับค่อยๆจับ ไม่รู้มวลสารอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับนี่นะครับดูนะครับ ผมส่องทุกวันนะพระองค์นี้นะ ส่องหา มวลสารครับส่องหามวลสาร ส่องดูพลายนะครับ ส่องไปส่องมาเจอน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่อยู่ในองค์พระนะครับเจอนะครับน้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับเจอนะครับตามตำราเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระยุค ตัวน้ำผึ้งนะมันเป็นยุค อ่าสองพันร้อยสามเป็นต้นมานะ แต่ว่าหนึ่งห้าเขาก็ว่ามีนะมันมีเป็นตัวน้ำยาประสานเป็นตัวประสานครับ กับพวกผงพวกน้ำข้าวพวกอะไรต่างๆครับ เนี่ย ดูนะครับดูมวลสารนะครับ มีพลอย พลอยครับอันนี้พลอยครับพลอย อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่หลุดลงออกไปหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะ พลอยที่ฟังแล้วเขาหลุดเนาะ เรามองอย่างนี้เป็นสีดำนะมองเล็บข้างนอกแบบนี้มันมองเหมือนสีดำแต่พอ เราส่องดูดีๆเนี่ยมันมันมีหลายสีนะครับเห็นไหมครับ นี่ออกไปดำนะออกไปดำ ชัดสิครับชัดสิครับ หาจุดที่ชัดที่สุดนี่ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ดำนะครับมันจะออกเป็นเป็น สีแดงๆมันคล้ายกับสีทับทิมอ่ะ นี่ครับผมนี่ครับผมเสน่ห์ของพระองค์นี้นะครับ โอ้ถ้าเป็นพระสภาพ เป็นพระที่อะไรนะพระสมเด็จพระอะไรเนี่ยคงจะ หลายเงินเหมือนกันนะเพื่อนนะครับดูสภาพท่านนะครับนี่เพื่อนดูนะครับเอาใครจะแคปก็แคปไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่าย อีกครั้งหนึ่งอยู่เนาะ นี่นะครับ ไม่รู้วาระไหนที่นี้นะครับมันเป็นประเด็นนี้ก็คือว่า เราก็มาดูมันมันสะดุดตรงนี้ผมก็พยายามอ่านดู ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนเพราะยันทั้งหลังมันดูวาระได้นะครับวาระสร้างอยู่วาระไหนได้นะครับเอาไปมามาดูผมมาสะดุดตรงที่ ตัวคำว่าไร่นี่ครับ คำว่าไร่นี่ครับเขาเอียงเอียงครับนี่คำว่าไร่นะครับไม้ไต่คูไม้มลายนี่ครับ เนี่ยเขาจะเอียงนะครับเห็นไหมครับคำว่าไร่นะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ คำว่าไร่ตรงนี้ครับ สไลด์ไม้มลายเนี่ยครับเขาเขาเอียงครับเขาเอียง เนี่ยคำว่าไร่เนี่ยครับเขาจะเอียงครับเขาเอียงเนี่ยครับเขาเอียง ทีนี้ก็ไล่เลยคราวนี้ครับไอ้เก่าๆที่ลงมาที่อะไรก็มาไล่ดูนะครับสุดท้ายเพื่อนๆครับผม เป็นโชคดีนะครับก็มาเจอซะงั้นนะครับมาเจอมาเจอนะครับ นะมาเจอซะงั้นนะครับมาเจอซะงั้น เขาเอียงนะครับนี่ครับเขาเอียงนะเอียง ลักษณะการเอียงเขาจะเอียงจาก ซ้ายมือไปขวามือนะครับเอียงไปทางนี้นะครับ นี่เลยครับ มาเจอนี่เลยครับ นี่พระองค์นี้เลยนะ นี่ครับพระองค์นี้ครับ เนี่ย ดูเลยครับแล้วก็มาดูอื่นๆนะครับทั่วๆไปใช่อันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนดูเนื้อดู อะไรต่างๆผมนี่ ไชโยเลยนะครับผม นี่องค์แรกนะครับ ไม่พอมันยังมีอีกองค์ที่ต่อไปด้วยเห็นไหมครับ องค์นี้ก็ใช่นะครับเนี่ยองค์นี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยองค์นี้ก็ใช่นะครับ แล้วก็องค์นี้ก็ใช่นะครับเพื่อน เนี่ย ที่เขาเอียงเนี่ยสไลด์ไหมเขาเอียงนะครับดูนะครับนี่เห็นไหมครับมันไปด้วยกันเลยครับเป็นพลอยฝังแบบนี้ กลายเป็นมงคลของดีไปเลยนะครับคราวนี้ นะครับพระชุดนี้นะครับซึ่ง ในพิมพ์พวกนี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ก่อนจะเป็นหนึ่งห้าใน สุดท้ายเนี่ยที่เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกบล็อก ทองเหลืองทองเหลืองแต่งบล็อกเหล็กอะไรพวกนี้นะครับอันนี้จะก่อนนะครับจะก่อนนะครับก่อนหน้าตัวนั้นนะครับ มันจะต่อเชื่อมโยงจากหนึ่งสาม หนึ่งสี่มานะครับดูอักขระเลขยันต์นะครับ นะ แล้วพระชุดนี้นะเป็นพระที่น่าศึกษาค้นหามากนะครับว่าเขาไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับแน่นมากนะครับ เนี่ยมาเจอตัวนี้แหละครับ ปลดล็อกเลยนะครับปลดล็อกเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้กลายเป็นชุดที่เขาเคลือบ เคลือบด้วยเทียนครับ นะเคลือบด้วยเทียน แปลว่าอะไรครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ก็คงจะเชื่อมโยงได้ว่า มันหลุดนอนเพื่อนเนาะผิวเขาจะเป็นผิวที่เบาๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเคลือบรักษาหน้าพระนะครับให้มันอยู่ได้นานก็เป็นได้ก็เป็นได้นะครับอีกหนึ่งสันนิษฐานนะ หน้าเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนดูนะครับหน้าเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ โชคดีมากๆนะครับนี่คือคือที่เราเก็บไว้แล้วก็ตั้งคำถามอยู่นานพอสมควรแล้วก็มาดูไล่พิมพ์ เห็นทีละองค์มันมองไม่ออกผมก็เห็นอันนี้ก็เห็นอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ดู สุดท้ายก็มาเจอนะครับเคลือบเทียนนะครับเพื่อนๆเคลือบเทียนนะครับเนี่ย เป็นพระชุดเคลือบเทียนครับนี่นะ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่มานี้เลยนะครับผม ยันของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เคลือบเทียนครับเคลือบเทียน นี่เลยนะครับเคลือบเทียนมันก็จะมีหลายพิมพ์อยู่นะครับหลายหลายอันอยู่หลายหลายหลายวาระอยู่นะครับ ก็แปลว่าในมงคลที่มีอยู่เนี่ยเขาก็จะมารักษาหน้าพระแบบนี้ไว้ก็เคลือบ หรือความเป็นมงคลหรืออื่นๆก็แล้วแต่เหอะเนาะ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ กลายเป็นของดีไปเลยนะครับนี่นะเจอ บล็อกนี้เลยครับ นี่เคลือบเทียนเทียนชัยครับ เคลือบไว้ด้านหน้าด้านเดียวนะครับด้านหลังไม่ได้เคลือบนะครับนี่นะ พอเราไปเห็นตัวยันแบบนี้ก็เลยไล่มาดู อักขระเลขยันตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับอันนี้อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนี่ครับนี่นะ นี่นะ นี่ อันเดียวกันเป๊ะเลยครับผมอักขระเลขยันนะครับข้างล่าง สระไอไม้มาลายเอียง นี่เลยนะครับผม กลายเป็นของดีนะครับแบบนี้เนี่ยมันเป็นอื่นไม่ได้เพื่อนๆนี่มันเป็นอื่นไม่ได้นะครับใครมีแบบนี้เก็บเลยนะครับเก็บเลยครับ สุดจัดประหลัดบอกครับสุดจริงกระดิ่งแมว <laughs> นี่เลยนะครับผมโอ้โห ผมเพิ่งไปเจอไม่กี่วันมานี้นะเมื่อวันก่อนนี่เองนะครับผม ที่นั่งดูกันเอ๊ะพยายามมันมาจากไหนเนาะพิมพ์นี้ เพราะหนึ่งสามหนึ่งสี่ตัวที่เป็น หลังตะกรุดไฟสายไฟเอ่ยหลังอื่นๆเอ่ยยันใหญ่ยันหนานะมันเห็นมาแล้วมันก็ชัดเจนในตัวของเขา แต่อักขระเลขยันพวกนี้มันเป็นลงหาที่ลงไม่ได้มันก็เป็นเจอวาระนี้แล้วนะครับ สุดสุดยอดนะครับสุดยอดเพื่อนๆครับนี่นะครับผม ดูนะ ดูความสวยงามของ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 พระนะของผิวพระมวลสารนะครับ นี่ ก็ผมผ่านตาผมมาแล้วนะครับแต่เราไม่ได้เอะใจอะไรหรอกไม่ได้รู้อะไรหรอกครับนี่ ก็สวยคิดว่าเป็นเนื้อสวยแล้วก็เก็บไว้เท่านั้นเองแล้วก็เอาไว้ศึกษากันต่อไป แล้วก็แล้วก็องค์ เนี่ยดูเนื้อขาวเนี่ยเห็นไหมครับนี่เนื้อขาวเนี่ยมันมามันมาแบบนี้แล้วนี่ครับเนื้อเนื้อเนื้อพวกนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะอาจจะเป็นคราบน้ำมันก็ได้เนาะอยู่ในบล็อกเนาะบล็อกทานะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ นะครับนี่ นี่ นี่เลยนะครับผม นู่น ดูสิ ยิ่งส่องยิ่งเห็นบางนี่ยิ่งส่องยิ่ง น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับ มันเป็นบางดูลึกๆเนี่ยมันเป็นไอ้อะไรนะ นี่ เชื่อมสับสิบห้าเนี่ยมันเหมือนข้าวเหนียวสุกมันเหมือนอะไรด้วยสิเป็นเนื้อเทียนเนื้ออะไรมันมีอยู่นะครับ ก็เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวจะต้องส่องดีๆซะแล้ว นี่นะครับผม มีหลายเนื้อมีหลายเนื้อครับดูแล้วมีหลายเนื้อแน่นอน อันนี้ก็เป็นเนื้อหนึ่ง มีหลายเนื้อครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะนี่เนื้อหนึ่งนะนี่ อืม คล้ายกับผงน้ำมันเลยเนาะ นี่ครับผม สิบห้าก็มีครับแบบนี้นะสิบห้าก็มีหรือเป็น อ่าคล้ายๆกับเป็นเนื้อเทียน คล้ายๆกับ ดูสินี่ อือหือ สวยสวยสวยมากครับเพื่อนๆครับผม มาสรุปที่อักขระเลขยันต์นี่แหละมันเห็นนิดเดียวเท่านั้นเองที่พอจะดูได้มันเนี่ยสระไอไม้อะไรเอียงๆเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเอียงๆเนี่ย นะครับ เห็นนิดเดียวเห็นนิดเดียว ดูไปดูมาเนี่ยเขาเอียงแบบนี้นะครับผม เนี่ย เอียงแบบนี้นะครับ ต้องตามเก็บแล้วนะครับพระอันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว ก็รีบเลยนะครับรีบเลยนะครับสบายใจไทยแลนด์เลยนะครับคราวนี้ครับในพระชุดนี้ นะแล้วองค์นี้เนี่ยมันมี มันมีพลอยมันก็ไปทางเดียวกันด้วยสินี่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับผมนี่ มีพลอยที่ฝั่งด้านหน้านะครับเนี่ย โอเคนะครับเป็นของดีวันนี้ก็ถือโอกาส เอามาให้เห็นอีก มุมหนึ่งนะครับของมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโก นะครับอีกชุดนี้ถือว่าถือว่าเป็น ความรู้ใหม่ก็ว่าได้นะครับในพิมพ์นี้สระไอไม้อะไรเอียงๆอย่างเงี้ยนะครับผม ก่อนหนึ่งห้าครับก่อนหนึ่งห้าครับสวยงามสุดจัดนะครับเนื้อจัดมากนะครับ เดี๋ยวจะขอพรกับท่านนะครับขอให้เฮงๆปังๆ <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ในช่วงเย็นๆเมื่อเช้านี้ก็คุยกันไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็มาคุยกันในช่วงเย็นเนาะ โอเคนะครับท่านที่ทำงานก็ทำต่อไปนะครับเสร็จจากงานก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านทุกคนนะครับผม โอเคนะครับบุญรักษาบุญรักษาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ